สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่แบบมามาหายหายมามาหายหายนะคะกับช่องเกลเลกาค่ะ จะด่าตัวเองทำไมวะ ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันคือเกลก็มองเห็นว่าเฮ้ยช่องทางของเราอาจจะทำประโยชน์ให้กับร้านค้าใน ไอ จี นะคะที่เป็นแบรนด์เล็กๆที่เขาตั้งใจทำของออกมาขายแต่ต้องมาเผชิญสถานการณ์โควิดบวกกับ เอ้เราก็ไม่อยากจะด่ารัฐบาลนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้จะมีแต่ความสดใสแล้วกันเราจะไม่ด่าอะไรมันนะคะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าชิ้นแรกที่ใกล้มือที่สุดนะคะคือเกลได้มาเกลก็ไม่แกะนะให้ทุกคนรู้สึกว่าแบบเออแกะไปพร้อมๆกันอะไรแบบนี้จะได้ฟังเสียงแบบเอ้ย เอ เอส เอ็ม อาร์ โอ้ ว้าวธีมเขาน่าจะเป็นสีชมพูอ่ะเออก็จะมีนี่นะอันนี้อะไรอ่ะขอบคุณคุณเกลที่ช่วยเหลือและให้โอกาสร้านค้าเล็กๆร้านนี้นะคะในสถานการณ์นี้ทุกคนก็ลำบากเพราะรัฐบาลเองตืดตืดก็จะเป็นผ้าอะไรอ่ะผ้าเช็ดแว่นเหรออ๋อผ้าเช็ดจิวเวลรี่ ไข่จิวเวลรี่จะกูจะมาเช็ดแว่นยังไงวะโอ้ยเป็นที่ห้อยมือถือ เราก็สามารถแบบเออของข้อมืออะไรเงี้ยมีความน่ารักกุบกิบเด้อ เดี๋ยวนี้เขาฮิตนะสร้อยแบบเส้นเล็กๆที่แบบใส่แล้วมองไม่ค่อยเห็นมองไม่เห็นแต่สัมผัสได้เออก็เห็นนะใครบอกมองไม่เห็น ใครที่แบบสนใจอยากมีเครื่องประดับสวยๆน่ารักน่ารักก็ลองเข้าไปได้เลยนะคะใน ไอ จี แบรนด์ร้านค่ะตัวที่ใส่อยู่นะคะอันนี้น่ารักมาก นี่โอ๊ย แล้วก็มีความระบายแล้วก็ยังไงยับพอไม่ได้รีดในความยับมีความน่ารักซ่อนอยู่เออร้านนี้นะคะชื่อว่า My Daughter Date นะคะเสื้อตัวเล็กตัวน้อยแต่ว่าไม่มีแต่อะไรเลยตัวเล็กจริงๆร้านต่อไปนะคะ อุ้ยน้องเป็นมัดย้อมช่วงนี้นะคะมัดย้อมก็กำลังมาสีมินิมอลแบบเรียบๆสีพื้นก็กำลังมาเพราะฉะนั้นนะคะไม่มีไม่ ถึงใครอะ ไม่เหมือนได้ยินเสียงใครอ่ะ
ไหน
เบบีพูดกับใครอ่ะ
เขาแกล้งที่รักก็แหละ
เป็นแบบ oversize นะคะใครที่แบบ work from home นะคะชอบมากแน่ๆเพราะว่ามันจะใส่โครงๆสบายๆแล้วก็ดูเหมือนเป็นการแต่งตัวในไม่แต่งตัวไม่ใช่ไม่แต่งตัวในในเออไม่แต่งตัวในแต่งตัวเออ เปิดอันต่อไปดีกว่า zoom in แบบ dolly มือ อันนี้เป็น เป็น เป็น อะไรวะ ชื่อร้านว่าแต่งเติมนะคะ กระเป๋าแบบนี้ พอมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ตอนแรกตกใจแบบหูไม่เท่ากัน ความจริงเวลาถือเขาซ้อนแบบนี้ เออ เนี่ย แล้วก็คล้องมือ ไปเดินตลาดไปอะไรเงี้ยเราก็ใส่ของเล็กๆกรุบกริบโทรศัพท์ หูฟัง กระเป๋าตังค์ต่างๆ ผ้าหนาอยู่เด้อ ใส่ของหนักได้ ของหนักแต่ของเล็กก็คือ เหรียญต่างๆที่เราหยอดกระปุกไว้นั่นเองจ้า อุ้ยใบนี้น่ารัก Lilac Lavender นะคะ โอ้ยไหลติดแต่ว่าผูกเองได้นะคือเราเป็นคนวงแขนใหญ่เว้ยแล้วแบบบางร้านที่ส่งชุดตัวเล็กๆมานึกออกปะพอคนมันตรงเนี้ยเนื้อมันเยอะอะมันใส่ไม่ได้อะแม่ มันแบบติดอะมันปิ้นอะแม่ อุ้ยเข้ากับเสื้อเฉย เสื้อเฉยคืออะไร เข้ากับเสื้อยืด เฉย ฉันว่าแมทเนี้ยน่ารักนะเว้ยทำไมสมัยนี้แบบคนตั้งชื่อร้านเก่งๆกันเยอะมากๆเลยคือเราอะอะเฉลยเลยนะ ก็อยากก็ไม่ใช่อยากกำลังทำแบรนด์ของตัวเองกัน นั่งคิดชื่อแบรนด์นานมาก คือมันแบบมันเป็นอะไรที่ยากอะแต่ทำไมอันนี้เขาตั้งเราดูแบบ Cotton Candy Smiley Land มันดูแบบ เออน่ารักอะเป็นมัวมัวมัว อุ้ยนี่โคกันปะเนี่ยอ่ะเรามาอ่านจดหมายกัน เฮ้ยฉันรู้สึกแบบการอ่านจดหมายอันเนี้ยเหมือนอะไรรู้ปะดิสนีย์คลับที่แบบพี่เป๊กอะไรอย่างงี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อวรัญญานะคะ หนูก็ไม่มีอะไรจะเขียนหรอกค่ะ แต่หนูวาดรูปมาให้พี่
เขากันไอ้นี่ด้วยนะทรงเสียเขาก็ยัดอันนี้มาหุยแกรู้ไหมหุยตื่นเต้นคือแบบเราเป็นคนหัวโตเว้ยแล้วแบบเราจะใส่หมวกแก๊ปไม่ค่อยได้แต่อันเนี้ยหมดปัญหาสำหรับคนหัวโตค่ะมันใส่ได้ อันนี้คือลายอะไรนะถามใครวะนี่มันมีที่ปรับด้วยนะเข้ากับชุดมากฉันตื่นเต้นแล้วก็กระเป๋า โปรโมชั่นสำหรับเก้าคนแรกที่ตามมาจากเกลนะคะเขาจะลดจากสามร้อยเก้าสิบเหลือสามร้อยเจ็ดสิบบาททุกสีทุกแบบไปค่ะไปตำชิ้นต่อไปนะคะน่าจะเป็นเสื้ออันนี้จากร้าน Pink Bubble นะคะเขียนว่าอะไร You're the bacon to my extra ผ้านิ่มมากอะแล้วก็ไม่หนาด้วยรู้สึกแบบใส่สบายแล้วก็ที่สำคัญนะคะขึ้นกล้องอีกแล้วร้านต่อไปดีกว่า
ต่อไปน้อง
กระเป๋า
ๆยังไงของกินยัง
อุ้ยน่ารักมากเลยเป็นไอเนี่ยเฮ้ยฉันหยุดพูดคำว่าน่ารักไม่ได้เลยทรงแบบนี้นะเวลาหิ้วก็ถือแบบนี้เอาใจคนที่ชอบแต่งตัวออกแนวแบบ beach beach girl อ่ะก็คือแบบ
นี่
จริงๆน้องเขามีหลายสีนะเกลก็คิดว่าเอ้ยสีน้ำตาลนะมัน match กับอะไรได้ง่ายมากๆโทนน้ำตาลครีม earth tone อะไรเงี้ยต่อไปอันนี้คือร้าน แพ็คมาดีมากอ่ะ บางทีเขาอาจจะแพ็คมาดีเกินไปชุดแบรนด์เราเป็นงานตัดมือคือแบบมือขาดไปเลยเหรอฝีมือช่างไทยงานเนี้ยใส่ใจ detail ทุกจุดเฮ้ยน่ารักมากเลยอะแกแล้วมันอะไรอีกหรือปะมันเข้ากับกระเป๋าแล้วก็หมวกไม่ไหวแล้วอะน้องเป็นบิกินี่บิกินี่บิกินี่แบบเอวสูงเหมาะสำหรับคน เหมาะสำหรับคนที่มีพุงแล้วก็อยากใส่บิกินี่ก็คือเอวสูงเนี่ยจะช่วยเก็บพุงได้ดีมากๆเกลเป็นคนที่ชอบใส่ชอบชอบใส่ ชอบใส่บิกินี่ทรงนี้เพราะมันเก็บพุงนะฮะเหมือนนัดกันมา เอาดีๆชื่อร้านว่าสมฤดีนะคะเป็นแบรนด์เสื้อผ้ามือสองที่ตัดเองหุย so cute อะว่าอันนี้นะคะเป็นเสื้อ อุ้ยทรงนี้น่ารักอะอันนี้เขาก็จะตัดเป็นแบบนี้ ข้างหน้ายาวข้างหลังสั้นแบบนี้นะคะเป็นโทนสีที่น่ารักมากเลยอะแบรนด์ต่อไปนะคะเป็นนวัตกรรมที่เกลตื่นเต้นมากไม่ต้องเข้าร้านทำเล็บแล้วนะคะในช่วงนี้ให้ทางร้านเนี่ยดีไซน์หรือออกแบบตามที่เราชอบได้เป็นอย่างนี้นะคะ ทำติดเองได้เลยนะคะก็จะมีอุปกรณ์มาให้ด้วยอุ้ยโอ้โหแน่นนะเนี่ยเป็นไง หนึ่งเล็บ แสนสวยงามกางเกงยีน basic เอวสูงเหนือสะดือมีไซส์ถี่ตามเอวทำให้ใส่แล้วเป๊ะแน่นอนมีทั้งหมดแปดไซส์ตั้งแต่เอวยี่สิบสามถึงสามสิบคือเกลก็มีปัญหาอย่างหนึ่งนะคือเกลเป็นคนเอวเล็กกว่าสะโพกเยอะแล้วเวลาเราอิงกางเกงตามสะโพกอะเอวเราจะเหลือแต่พอเราอิงตามเอวปุ๊บกูใส่ไม่ได้ติดสะโพก อุ้ยทรงดีมากคือเป็นทรงกระบอกนะเกลว่าเสียเนี่ยดีเพราะว่ามันทำให้อำพรางหุ่น
With the one by been covering fashion, with a show, go on.
พอเป็นไงขายาวปะ
ก็ขายกางเกงขายาวไม่ได้กางเกงขาสั้น
เออว่ะแต่มันทำให้ดูขายาวขึ้นไง
อ๋อ เอ้ยอย่าตีดิถือกล้องอยู่
วางเลยจะได้ตีถนัดอ่ะต่อไปมาในส่วนที่คุณเขาต้องการ
รอคุณรอ
คุณต้องการนะคะ <laughs> ก็คือของกิน
เอาใหม่
มาในส่วนที่เกลต้องการนะคะมาในส่วนที่คุณสุดหล่อต้องการนะคะ
เขินนะ
ก็คือของกินนั่นเองอันนี้คือบอกเลยว่า import มาจากภูเก็ตเลยนะเป็นขนมพื้นเมืองจากภูเก็ตที่น้องเขาส่งมาให้แบบเคยกินขนมอันนี้ปะขนมพริกเหรอพริกอะพริกเหมือนพริกไทยอะ เฮ้ยแม่เหมียชอบเล่นมุกปากเหม็น
ไม่เคยเล่นเลย
อ่ะเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าอันนี้คือขนมหน้าแตก โอ๊ยอุ๊ยกลิ่นมัน
ไหนกินเป็นไง
กลิ่นไข่ใช่ปะมันเป็นกลิ่นไข่ กูพูดอย่างนี้หรอ
มันมีขนมหนึ่งที่เป็นกลมๆแบบเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าขนมอะไรมันจะกรอบๆขนมแบบเนี้ยเป็นสีน้ำตาลมันจะมีขายห่อละห้าบาทผมชอบกินตอนเด็กๆแต่ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรรสชาติเดียวกันเลยอร่อยนะ
เต้าซอ
เอาจะตัดนี่ให้
อันนี้เป็นรสหวานไข่เค็ม
สรุปจะหวานหรือจะเค็มคือหวานแล้วไข่เค็มจะเค็มหรือจะหวานยังไงอ่ะ
อ่ะแล้วหวานสะกดยังไงอะ
อุ้ยลองหมูคนเดียวไม่ได้
เอ็มหวานพิมพ์ยังไง หอหีบก่อนแม่พิมพ์หอหีบหอหีบอะไรแม่บอกว่าหวาน
ไม่ใช่หัว
อืมอืมอืม
อืมเต้าซอเค็ม
ถ้าแช่เย็นน่าจะอร่อยปิดจบอันนี้ก่อน
นี่แบบคุณหนุ่มกรรชัย
เอ่อสำหรับใครที่ชอบเอ่อขนมหวาน
คุณสรยุทธ
นะเดี๋ยวเราจะมาไล่เลียงเรื่องเอ่อเต้าซอแม่บุญธรรมกันนะนะคุณไบร์ทนะเดี๋ยวเราเนี่ยเราต้องมาดูนะดูดูเต้าซอแม่บุญธรรมกันหน่อยนะ
นี่ ขอบคุณจัดคุณจัด มึงเป็นใครบ้าง
นะ
อุ้ยขอบคุณมากอันนี้คือชอบมากเลยแม่คือแบบว่าคือชอบกินไอ้คือชอบอ่ะคือแบบว่าน้ำพริกกากหมูคือชอบ
เป็น homemade นะแล้วทอดในน้ำมันรำข้าวด้วยคัดสรรวัตถุดิบชั้นดีทำร้อนๆไม่เหมือนทุกวันกินกับอะไรก็
ผู้ผู้
อร่อย กูงงเนี่ย
เฮ้ยอะไร ให้มันแก่ให้เสร็จก่อนดิเพื่อนซื้อขนมมาแล้วมืออยู่เงี้ยบ้าเหรอ คือรอก็ได้โอ้โห อร่อยอ่ะ
กรอบมากกรอบแล้วแซ่บอ่ะ
อันนี้กินกับข้าวอร่อย
อืม
เพราะว่าเขาทำมารสชาติค่อนข้างจัดอ่ะ
และของกินอย่างสุดท้ายนะคะก็คือน้ำพริกแม่สุรดาค่ะนี่ import มาจากพังงานะคะใต้เขาบอกว่าเผ็ดถึงใจน้ำพริกตะไคร้ปลาชิงฉางทอดสูตรเด็ดไม่เหมือนใครตอนที่น้องแบบส่งมาน้องบอกว่าถ้าเกิดได้รับแล้วอย่ารีบอย่าอย่าลืมแบบรีบเอาเข้าตู้เย็นนะอะไรอย่างงี้เพราะว่าน้องเขาไม่ได้ใส่สารกันบูดใครเคยกินบ้างนี่เป็นอย่างนี้นะคือกลิ่นพริกแบบเด็ดสะใจมากอะ่ะใครที่แบบเป็นสายกินของเผ็ดนะคะกินกับข้าวกินน้ำพริกอะไรเงี้ย น่าจะต้องชอบเดี๋ยวไว้มีข้าวสวยเมื่อไหร่นะคะเราก็จะมากินกับน้ำพริกแม่สุรดากันจ้านี่ น้ำลายสอแล้วตอนเนี้ย Cosme บี เค เค Girl นะคะ น่าจะเป็นเสื้อ กรรไกรก็มีเนาะอุ้ยราคาไม่แพงเลยอะสองร้อยเก้าสิบบาทโอ้เป็นแบบนี้นะคะผ้า premium cotton แล้วก็ยืดนี่น้องสีม่วงมาอีกแล้วม่วงเหลือบๆเห็นปะผ้ามันจะมีความแบบเหลือบๆดูสิ Detail ต่างๆนะคะอุ้ยผ้านิ่มมาก เสื้อกล้ามขาวนะคะ เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้นะคะ ติดตู้ใส่กับอะไรก็อร่อย ผ้ายืดอีกแล้วสำหรับคนที่ชอบใส่อะไรแบบสบายๆ ยืดได้เยอะมาก เอามาให้ใส่พร้อมกันสองคนไปเนี่ย ร้านนี้ชื่อว่า Bond Square นะคะ อุ้ยสีสวย อ่ะ นี่มินิมอลหรือเปล่ามินิมอลส่วนอีกสีนึงนะคะ เป็นสีเขียวนะ มีสองสีสำหรับคนที่อยากหาเสื้อยืด oversize ใส่สบายๆ ต่อไปเป็นเครื่องประดับ เป็นเครื่องประดับนะคะ ชื่อแบรนด์ว่า You Girl Girls นะคะ แบรนด์นี้ก็จริงๆเกลแบบชื่นชอบนะคะ แล้วก็ใส่ของร้านเขาบ่อย เพราะว่าจะมีดีไซน์ที่อัปเดตเทรนด์ได้เร็วมากๆ ช่วงไหนฮิตอะไรนะคะ ร้านนี้ก็คือแบบมาเหนือมาเหนือเสมอสำหรับ follower คุณเกลลด สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถแจ้งทางร้านได้เลย มีความแบบเกาหลีมินิมอล สีสีอันนี้ก็มามาก ไม่ใช่ประจำเดือนนะคะ แต่เป็นความอินเทรนด์ค่ะ เออ จะบอกว่าร้านเนี้ยแหวนก็มานะคะ แบบนี้ เออ แกนี่ใส่กับชุดว่ายน้ำคือน่ารักมาก ใส่กับแบบเสื้อกล้ามอะไรเมื่อกี้ก็คือน่ารักมาก ต่อไปนะคะ ชื่อร้านว่า Common Me ค่ะ เราเป็นสาวกเสื้อตัวจิ๋วนะคะเฮ้ยน่ารักอะน้องยืดนะ ถึงจะดูแบบตัวเล็กแต่น้องยืดนะ เราไม่รู้ว่ามันเป็นของคอหรือเปล่า เสื้อสมัยนี้มันใส่ยากขนาดนี้เลยเหรอวะ มันใส่ยังไงอะ ใส่ อยู่นี่แล้วแล้วมันเดี๋ยวไปนะ เฮ้ยใส่ไงอะเอางี้เดี๋ยวใส่เป็นแล้วเดี๋ยวถ่ายลง ไอ จี ให้ดูว่าใส่ยังไง แล้วไม่กูไม่เข้าไปดูใน ไอ จี วะ แต่มันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะการหาวิธีใส่อะแกรู้ป่ะเราแบบใส่เสื้อผ้ามาผิดหลายร้านมากแล้วทางร้านอะก็มีหลายครั้งที่ทักมาแบบเฮ้ยมันใส่แบบนี้ได้ด้วยหรอ adapt เก่งมากเลยแต่เปล่าความจริงคือกูไม่รู้กูใส่มั่วร้านนี้จำได้แม่นคือเป็นร้านเล็บเขาอะทักมาถามเลยว่าเราอะชอบหนังหรือชอบเพลงอะไรหรืออยากได้เป็นลายเล็บอะไรเป็นพิเศษไหม แล้วเราก็เลยลองท้าทายไปว่าแบบเราชอบท้องฟ้า เราอยากได้แบบอยากได้เล็บที่เป็นท้องฟ้าในแต่ละวัน เขาก็เลยไปทำแบบนี้ บันทึกท้องฟ้าของเกลใน ไอ จี แล้วแบบพอผลออกมาก็คือได้เป็น อมยิ้ม ทางร้านไม่ส่งอมยิ้มจะส่งขนมมาให้ด้วยอ่ะน่ารักมาก แกนี่คือท้องฟ้าที่มาจาก ไอ จี เราเว้ย ใครดูใครก็อาจจะไม่เข้าใจ แต่ว่าเราเข้าใจเพราะมันเป็นท้องฟ้าที่เราแบบไปในสถานที่นั้นๆมา เอ้ย ตื่นเต้น เราอ่ะรู้สึกเลยว่าเราอ่ะเสียดายที่เราเกิดเร็วเกินไป หรือจริงๆแบบไม่เสียดายวะกับประเทศชาติแบบนี้ คืออย่างเมื่อก่อนอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเวลาเราอ่านหนังสืออ่ะเวลาเราจะสอบอ่ะเราก็ชอบซื้อไฮไลท์ซื้อเมจิกอะไรหลายๆแท่งแบบระบายสีแล้วก็ไฮไลท์แล้วก็ขีดเส้นใต้อะไรเงี้ยคือมีอุปกรณ์แค่นั้น แต่สมัยนี้มันแบบมันมีทั้งกระดาษโน้ตน่ารักน่ารักมีไฮไลท์สีสวยๆสีที่มันไม่แสบตา เราอ่ะเคยซื้อปากกาโคปิกมาเว้ยเพราะว่าเพื่อนเราอ่ะจะสอบแบบเข้าคณะเขาเรียกอะไรคณะที่แบบดีไซเนอร์เนี่ยแล้วเราเห็นเพื่อนระบายแล้วเราชอบมากเลย กูก็ไปซื้อโคปิกค่ะ เจ้าของเนี่ยเป็นคนออกแบบลายเองนะ แล้วเนี่ยคือกระเป๋าจ้ะแล้วสมัยฉันมันไม่มีอ่ะ แล้วก็แบบมันน่ารักอะเข้าเข้ากับเสื้ออีกแล้วทุกอย่างมันคือแบบละลานตามากไปด้วยลาย character ของเขาอะคืออันเนี้ยคือพวงกุญแจนะ ส่วนอันเนี้ยคือสติกเกอร์นะ ส่วนอันเนี้ยคือกระดาษจดหมายนะ มันเป็นแบบ character ของร้านเลยแล้วเราแบบ ตื่นเต้นว่ะ ร้านแบบเครื่องเขียนที่มีทุกอย่างตั้งแต่กระเป๋ากระดาษโน้ต เคส AirPods ฉันตื่นเต้นมีเทปด้วยอ่ะ อิ่มใจอ่ะเวลามีอะไรแบบนี้มันทำให้รู้สึกอยากค่อยๆเขียน อยากตั้งใจเรียนอยากเอามาสรุปอยากแบบอยากนู่นอยากนี่สารพัดของกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย จี แอนด์ จี Official ตัวแว่นเนี่ยก็สามารถตัดเป็นค่าสายตาได้ด้วยแล้วก็ตัดเป็นเลนส์กันแสงกรองแสงได้ด้วย อันนี้มีหลากหลายให้เลือกสารพัดมากๆ ทางร้านส่งเป็นแว่นกันแดดมาให้เกลนะคะ ชิคบอชิคบอ ชิคบอแล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะคะ เออ ใครที่แบบอยากได้เออกรอบแว่นที่มันดูแฟชั่นขึ้นมาหน่อย แต่ว่ายังสามารถตัดค่าสายตาได้ ก็ไปตามร้านนี้กันค่ะ ราคามันไม่แพง เราสามารถมีแว่นได้หลายอันอะเออในการแต่งตัว โอเค เอาเป็นว่าก็ใครที่สนใจอยากอุดหนุน small business นะคะ ทาง ไอ จี ตามที่เกลได้รีวิวไปนะคะ เกลก็มีขึ้นวาร์ปอะไรอย่างงี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมมาช่วยกันอุดหนุน small business นะคะ ให้ก้าวไกลชัยโยมีหลากหลายสาขามากกว่าตื้อ นี่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดมีอะไรให้กดก็กดกดไปเหอะเนาะเพลินๆมือดี บ๊ายบาย ฉันก็ต้องกดกล้องเองอยู่ดีนี่